เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา แฮปปี้ พีเพิลเฟรช
สวัสดีค่ะมากันแล้วนะคะกับรายการส่งความสุขค่ะวันนี้อยู่กับแอมธนากรสุจกุลนะคะมารายงานตัวให้กับแฟนรายการของเราทุกท่านเลยแล้วก็สำหรับรายการของเรานะคะเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆค่ะรวมทั้งข่าวสารนะคะในแวดวงของ ไอ ที Gadget นะคะและข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองค่ะที่จะมารายงานให้คุณได้รับทราบกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับวันนี้เนี่ยข่าวของเรานะคะอัดแน่นเลยใครที่ชื่นชอบเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะคะรวมทั้งใครที่ชอบดูคลิปวิดีโอค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังคงจะมีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆนะคะที่นำมาฝากให้กับแฟนรายการของเราทุกท่านด้วยค่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะอย่ามัวแต่ร่ำเรเรไรเลยเลยค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะข่าวแรกของเราค่ะกับแอปพลิเคชัน Line นั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้สนทนากันซึ่งเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตเลยนะคะที่คนเรียกว่าทั่วโลกแล้วกันรวมทั้งคนไทยของเราค่ะโดยเฉพาะเลยนะที่ใช้แอปพลิเคชัน Line เยอะมากๆเลยนะคะเรียกว่ามหาศาลแบบล้นหลามกันเลยทีเดียวเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะ Line นะคะแจ้งอย่าหลงเชื่อข่าวลือส่งต่อข้อความเพื่อรับเหรียญซื้อสติกเกอร์ฟรีค่ะ พาดหัวมาสักขนาดนี้แอมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นนักล่าเหรียญตัวยงเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเหรียญหรือเหรียญทองที่อยู่ในไลน์เนี่ยค่ะมันสามารถที่จะเอาไปซื้อสติกเกอร์ก็ได้นะคะหรือบางคนได้เหรียญทองเนี่ยจากการที่ดาวน์โหลดเกมที่เป็นในเครือของแอปพลิเคชัน Line ค่ะไม่ว่าจะเป็นป๊อปไลน์ก็ตามนะคะหรือว่าโอ้ย เกมวิ่งวิ่งวิ่งใช่ไหมอ่ะที่หลายคนกำลังบอกว่านิยมกันอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าต้องบอกค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเขาออกมาแจ้งเตือนขนาดนี้แล้วเราอยากจะรู้ไหมคะว่าเขาแจ้งเตือนเพราะสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Line ประเทศไทยนะคะออกมาชี้แจงกรณีที่ว่ามีข้อความส่งต่อผ่านแอปพลิเคชัน Line เกี่ยวกับโปรโมชั่นแลกเหรียญค่ะเมื่อที่ส่งต่อข้อความเหล่านั้นให้กับเพื่อนๆทาง Line นะคะเพื่อใช้ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์นั่นเองค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะทาง Line ค่ะของประเทศไทยนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่า Line Thailand Official เกี่ยวกับข้อความส่งต่อใน Line ที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในขณะนี้นะคะโดยข้อความดังกล่าวนี้ค่ะ เขาบอกเอาไว้นะคะว่า Line กับโปรโมชั่นใหม่เพียงแค่ท่านส่งต่อข้อความนี้ไปให้เพื่อน ยี่สิบห้า คนท่านจะได้รับเหรียญฟรีทันที หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญเพียงแค่ท่านก๊อปปี้ไป ระบบจะทำการตรวจสอบอัตโนมัติ ถ้าหากว่าใครที่ได้ข้อความนี้ไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆค่ะ อย่าเพิ่งไปก๊อปตามหรือเอาไปส่งแชร์ให้เพื่อนอีก ยี่สิบห้า คนนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโดนบล็อก friend ไปนะคะ เพราะว่าล่าสุดแล้วค่ะทาง ไลน์ เนี่ยได้มีการออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการแชร์ข้อความเกี่ยวกับการได้เหรียญฟรีนั้น เพื่อใช้ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ทาง ไลน์ ไม่มีโปรโมชั่นดังกล่าวค่ะ แล้วก็การดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ ไลน์ นะคะไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานแต่อย่างใดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกแล้วก็อยากจะแจ้งเตือนกับทุกคนนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่แอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นค่ะ จดหมายลูกโซ่ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทางอีเมลใน Facebook นะคะ หรือว่าทางช่องทางต่างๆ อ่านและใช้วิจารณญาณในการที่คุณจะต้องใช้พิจารณาข้อความต่างๆด้วย ไม่ใช่ว่าอ่านแล้วหลงเชื่อ แล้วก็ไปแพร่กระจายกลายเป็นข่าวโคมลอยขึ้นมาก็ไม่น่าจะดีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะนี่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเอาล่ะ ผ่านข่าวของแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปค่ะ เรามาทางฝั่งของ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม กันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่เราเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าโลกของ YouTube นะคะ เป็นโลกที่สามารถทำให้เราเนี่ยเห็นอีกฝั่งหนึ่งของโลกได้เรียกว่าไร้ขีดจำกัดกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube ถือว่าเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ ที่สามารถแชร์ภาพเคลื่อนไหวหรือว่าภาพวิดีโอได้นะคะ แต่ล่าสุดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ YouTube ออกมาทดสอบฟีเจอร์ใหม่ค่ะ แชร์ภาพเคลื่อนไหวจากคลิปวิดีโอได้ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงไปชมข่าวนี้กันค่ะ YouTube นะคะ ทดสอบฟีเจอร์ใหม่ แชร์ภาพเคลื่อนไหว .gif ค่ะ จากคลิปวิดีโอเตรียมเปิดให้ผู้ใช้งานสามารถทดสอบเร็วๆนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะมีรายงานมาจากทางเว็บไซต์ของ The Next Web นะคะ มีการเปิดเผยแล้วก็รายละเอียดต่างๆค่ะ เกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะคะ ที่กำลังสุ่มทดสอบนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเป็นฟีเจอร์การแชร์ภาพเคลื่อนไหวจากคลิปวิดีโอออกมาเป็นไฟล์ .gif นะคะ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกช่วงเวลาของคลิปวิดีโอที่ต้องการทำมาเป็นภาพเคลื่อนไหวออกมาแชร์ได้ค่ะ เพียงแค่เลื่อนไปยังฉาก หรือว่าระบุช่วงเวลาที่ต้องการนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้ข้อความประกอบกับภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยละค่ะ ต้องบอกว่าทั้งนี้นะคะฟีเจอร์ใหม่หรือว่าฟีเจอร์การแชร์ภาพเคลื่อนไหว เริ่มทยอยอัปเดตกันแล้วนะคะ บนช่องของ YouTube ให้สามารถลองใช้งานกันได้ค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเนี่ย ลองเข้าไปทางช่องของ พี บี เอส Idea Channel หยุดดูนะคะ เพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหว แล้วก็สามารถแชร์ได้แล้วทันทีเลยนะคะ ส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เขากำลังพยายามที่จะทยอยกันอยู่ หลายคนงงบอกอ้าว ก็ภาพเคลื่อนไหวเวลาจะแชร์ขึ้นใน Facebook แล้วก็แค่กดแชร์จาก YouTube ไง ใช่ค่ะ อันนั้นถูกต้องแต่ว่าการแชร์จาก YouTube แบบนั้น มันคือการแชร์ทั้งวิดีโอ แล้วคุณไม่สามารถที่จะดึงภาพหรือว่าดึงรูปหรือดึงคลิปในบางส่วนของ YouTube อันนั้นออกมาได้ แต่ว่าสำหรับการที่มีฟีเจอร์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ คุณสามารถเลือกแค่ส่วนสั้นๆของคลิปได้ค่ะ แล้วคุณก็สามารถเอาขึ้นไปแชร์บนหน้าของ Instagram ก็ได้นะคะ หรือว่าหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ที่คุณต้องการที่จะเอาคลิปคลิปนั้นในส่วนนั้นเอาไปแชร์นั่นเองละค่ะอ่ะ อันนี้นะคะก็มาจากทางฝั่งของ YouTube นั่นเอง อีกหนึ่งข่าวของเราดีกว่าค่ะ เรากลับมาหาทางฝั่งของ Line หลายคนบอกว่า อ้าวทำไมไม่เอาข่าว Line ให้มันอยู่คู่กัน บางทีเนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะสับสนว่า เอ๊ะ เราพูดถึงเรื่องไหนของ Line กันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับข่าวนี้ค่ะ เรามาพูดถึงการฟังเพลงกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการฟังเพลงโดยเฉพาะยุคของดิจิตอลหรือว่า เอ็ม พี สาม นะคะ มีอิทธิพลมากทำให้กลายเป็นว่าคนเนี่ยไม่ซื้อเทปไม่ซื้อซีดีอ่าหันมาฟังเพลงจากคอมพิวเตอร์จากแอปพลิเคชัน แล้วก็รวมทั้งจากทางของเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียต่างๆ แต่ ก็หลายๆคนนะคะเลือกที่จะไม่ดาวน์โหลดเพลงต่างๆ เก็บเอาไว้ในเครื่องบอกว่าฟังจาก YouTube ก็ได้ เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันเยอะแยะมากมาย ก็มีให้เราเนี่ยได้โหลดมาแล้วก็นั่งฟังเพลงฟรีได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะแอปพลิเคชัน Line นะคะก็เลยไม่น้อยหน้าค่ะ ตอนนี้ มีการเตรียมตัวเปิดบริการ Line Music นะคะ บริการฟังเพลงออนไลน์บนสมาร์ทโฟนด้วยละค่ะ Line นะคะร่วมมือกับค่ายเพลงชื่อดังค่ะ เปิดตัวบริการ Line Music บริการฟังเพลงออนไลน์บนสมาร์ทโฟนเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะล่าสุดแล้วค่ะ ทาง Line นะคะก็ได้มีการจับมือกับ Line Music ค่ะ โดยการที่สร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะคะกับการจับมือกันระหว่าง สาม บริษัทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Sony Music Entertainment นะคะ แล้วก็ Avex อ่า Digital นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้ง สาม บริษัทนี้ค่ะ เขาก็จะมีการแบ่งรายได้กันในสัดส่วนของ สี่ สี่ ต่อ สอง นะคะ ทั้งนี้ Line Music ค่ะ ก็จะเป็นบริการที่จะให้คุณผู้ใช้นะคะ สามารถที่จะฟังเพลงออนไลน์ได้บนสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ โดยผู้ใช้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้สัมผัสเพลงใหม่จากค่ายเพลงในสังกัดต่างๆค่ะ โดยใช้บริการของ Line Music นั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะ ทาง Line เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดของบริการ Line Music ออกมามากนักนะคะ เพียงแค่มีข่าวแว่วๆว่าเตรียมตัวจะเข็นแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ออกมาเป็นบริการใหม่ล่าสุดจากทาง Line นั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ ก็เชื่อว่าเขาน่าจะออกมาเปิดให้บริการเร็วๆนี้นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวจาก Line แต่ว่าข่าวต่อมาค่ะ เรายังคงอยู่กับ Line <laughs> หลายคนงง เอ๊ะวันนี้วันอะไร วันของไลน์หรือเปล่า ควรต้องใส่เสื้อเขียวแล้วก็จูงพี่หมีมาหรือไม่หรือยังไงนะคะอ่ะไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ไลน์เขากำลังทำการกอบโกยนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นช่วงของสิ้นปีแบบนี้กำลังจะเข้าสู่ไตรมาสใหม่นะคะเขาก็จะมีการเปิดตัวฟีเจอร์ต่างๆ ภายในแอปพลิเคชันของเขานั่นแหละค่ะ ซึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่า Line ค่ะ เปิดร้าน Line Friend Store ที่นิวยอร์กถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นอ่าหลายคนบอกว่าเป็นคนไทยงงกันเลย ว่าเอ๊ะฉันจะรับรู้ยังไงอย่างที่บอกนะคะข่าวเนี่ยมันไร้ พรมแดนค่ะ คุณก็จะต้องรับรู้ข่าวสารจากอีกโลกหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่านี้เกิดขึ้นอะไรแล้วอะไรคือ Line Friend Store ค่ะสำหรับ Line นะคะก็มีการเปิดร้าน Line Friend Store ค่ะ ร้านขายของที่ระลึกจากตัวละครในเครือของ Line นั่นเองที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเปิดถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นแหละค่ะ ซึ่งสถานที่ตั้งของเขานะคะ ร้านค้าร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนน หนึ่งห้าหนึ่งห้า บรอดเวย์นั่นเองนะคะ อยู่ในย่านของ Times Square เลยเลยค่ะ ซึ่งเป็นย่านใจกลางเมืองของนิวยอร์กนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่สำหรับจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกต่างๆจากไลน์ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับที่เคยเปิดมาแล้วในหลายประเทศค่ะ แต่ว่าก็จะมีสินค้าจากตัวละครของไลน์น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นี่อ่าพี่บราวน์โคนี่ มูน เจมส์นะคะ ที่จะมาอยู่ให้เลือกกันเต็มร้านเลย แต่ว่าล่าสุดแล้วนะคะ ก็มีการออกมาประกาศแล้วค่ะว่าจะปิดตัวลงนะคะ อยู่ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ แต่รอดูแล้วกันว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ ก็ต้องอดใจรอกันนิดหนึ่งนะคะอ่ะเนี่ยแหละค่ะ ก็คือข่าวสารนะคะที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงแรกของเราค่ะแต่ว่าคลิปวิดีโอเนี่ยรอกันสักครู่พักกันก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมากันต่อกับช่วงของคลิปวิดีโอกับรายการส่งความสุขค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา Happy People Fresh
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการส่งความสุขนั่นเองค่ะเอาล่ะช่วงนี้หลายคนกำลังรอจะไปชมคลิปวิดีโอเจ๋งๆดีๆแบบมีสาระกับรายการของเราอยู่ใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของคลิปวิดีโอไหน แล้วเขาจะเป็นคลิปตลก คลิปร้องไห้ คลิปสนุก คลิปซาบซึ้ง หรือว่าคลิปแกล้งกัน หรือคลิปร้องเพลงหรือยังไงอะตอนนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะ ถึงช่วงเวลาของคลิปกันแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลย
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา Happy People Fresh
เป็นยังไงกันบ้างคะนี่แหละค่ะก็คือคลิปเจ๋งๆนะคะที่วันนี้รายการส่งความสุขของเรานำมาให้กับแฟนรายการของเราทุกท่านเลยนะคะแต่ต้องบอกว่านอกจากที่คลิปวิดีโอจะสามารถส่งความสุขให้คุณได้แล้วค่ะเรายังมีสิ่งที่สามารถส่งความสุขให้กับคุณได้นอกจากตัวของคุณแล้วก็คือคนรอบๆตัวของคุณนั่นเองนะคะอันดับแรกเลยนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะเลือกรักษาสุขภาพของเรานะคะแน่นอนการรับประทานค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะถ้าหากว่าเราเลือกของที่มันดีต่อสุขภาพแล้วเรากินทุกวันเป็นประจำกินอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะมันจะต้องทำให้ร่างกายของเราสะอาดแล้วก็เห็นประโยชน์สูงสุดของมันจากในตัวของเรานั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับสินค้าที่วันนี้เราจะนำมาฝากกันนั่นก็คือ ข้าวเกษตรนั่นเองนะคะนี่ต้องบอกว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะเป็นสิ่งที่ ขายดีมากตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้ที่หลายคนเนี่ยซื้อแล้วก็เอาไปมอบให้กับคนที่คุณรักคนที่คุณเคารพนะคะก็ต้องบอกว่าซื้อให้ตัวเองก็ได้ค่ะลองปฏิวัติตัวเองนะคะมารับประทานสิ่งที่มีคุณค่าแบบนี้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยห่างไกลโรคมะเร็งหรือว่าโรคเบาหวานโรคความดันนะคะโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดบอกเลยนะคะว่าสามารถที่จะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะคะใครที่คิดว่าต้องการที่จะทำให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทานอาหารคลีนๆนะคะเขาบอกว่าการเลือกรับประทานอาหารคลีนเนี่ยนั่นก็คืออันดับแรกเลยค่ะ เปลี่ยนที่ตัวของข้าว เพราะข้าวเนี่ยคืออาหารจานหลักของคนไทยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราทานข้าวที่มันเป็นข้าวขาวปกติหรือว่าไปทานอะไรประเภทอื่นเนี่ยอาจที่จะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะทานข้าวกล้องที่มีคุณภาพนะคะ หรือว่าข้าวจากธรรมชาติจริงๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คัดมาแบบนี้เนี่ยคุณก็จะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรง แล้วก็ถ้าหากว่าคุณรับประทานอย่างเป็นประจำก็คือยังไงข้าวอ่ะเราต้องกินทุกวันอยู่แล้วถูกต้องปะคะ กินทุกวันวันละสามมื้อ กินกินกินเข้าไปค่ะ แอมบอกเลยว่าภายในแค่ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ คุณเนี่ยจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณค่ะ สุขภาพดีขึ้น ระบบภายในดีขึ้น ย่อยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของคุณแน่นอน ถ้าหากว่าคุณสนใจค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ เราบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ค่ะ ขอสมนาคุณโปรโมชั่นในราคาพิเศษ โทรมาเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะ สามารถโทรเข้าไปสอบถามเรื่องของราคาต่างๆ แล้วก็คุณสมบัติ แล้วก็วิธีการหุงได้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่คนรักษาสุขภาพควรจะต้องกิน โดยเฉพาะสุภาพสตรีนั่นเองนะคะ เพราะว่า Happy People Fresh ค่ะ กับ Rainbow นะคะ ตอนนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่กันอยู่ค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้เช่นเคยค่ะ โทรเข้าไปนะคะ สอบถามเบอร์ที่ call center ด้านล่างได้เลยนะคะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ย Rainbow ราคาเท่าไหร่ เพราะต้องบอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่รีบโทรไปตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันเอาค่ะ แล้วก็ราคาก็พิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าหากว่าคุณรับประทานไปนะคะ เริ่มต้นดูแลตัวเองจากภายใน ทานคู่กับข้าวก็ได้ค่ะ รับประทานข้าวดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็รับประทานเรนโบนี่ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ จะเข้าไปช่วยระบบภายในของคุณนะคะ แล้วก็ผิวพรรณของคุณเนี่ยดีเยี่ยมไปเลยละค่ะ อ่านี่นะคะก็คือสินค้าดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ call center ด้านล่างของเราได้เลยนะคะ แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆนั่นเองค่ะอ่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วล่ะกับรายการส่งความสุขค่ะ กับแอมธนกรสัจกุลนะคะ คราวหน้าเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาส่งความสุขให้กับคุณแล้วก็รอติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ